สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับผม YLG Channel จะเป็นยังไง เมื่อผมต้องวันนี้จากเช่า Huggy Wuggy กันอีกครั้งครั้งที่3แล้วทุกคน จาก map Froppy's Playtime เราจะรอดกันได้หรือไม่
เคแบะ
แล้วก็ต้องไปดูกันเลย รอบนี้พวกเราเอาจริงแล้ว สวัสดีครับทุกคนนะครับผมยังจากช่อง YLG Channel แล้ววันนี้จะมาเล่น Roblox กันแบบเฮ้ย เราเจอ AIOU กันในแบบที่มีชื่อว่า Froppy's Playtime หนีเจ้า Huggy Wuggy รอบที่3กันนะทุกคน ตอนนี้พวกเราเอาจริงแล้วใช่ไหมคุณหยง
ใช่
เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกับช่อง
หนูแค่เกม
โอ้โห พูดเลยอีกแล้วครับ โอเค เราจะไปดูกันเลย นี่คุณหยงเร็วๆเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ว้าเจ้าเบคอนนายเข้ามาไม่ทันหรอก ไปดูกันในเกมกันเลยเอาอีกแล้วทุกคน15 year ago tragic accident broke out at Floppy อะไรเราแปลให้ทุกคนไปแล้วนะเมื่อคลิปที่แล้ว Everybody disappear without a trace ไม่ได้แปลดิแค่ food flowers Since the factory was abandoned and left to rot until today. Fire flower เป็นไง พูดก่อนได้ด้วยทุกคน เราจะเล่นแบบ speedrun กันนะทุกคน speedrun คือแบบรวดเร็วอะทุกคน ไปรวดเร็วผมจำทางได้แล้ว เล่นมาตั้งสองรอบ รอบนี้รอบที่3แล้ว เอากิฟต์ช็อกกี้ชุบชุบวิ่งมา speedrun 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 ยามา speedrun ฟึบฟึบเปิดประตูสิเออโอเค ต่อไป crowbar
นี่ฉันรอตรงเนี้ย
แบบรวดเร็วใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้ เรารวดเร็วมากเลยทุกคนเพราะว่า เราต้องไปหนีเจ้า Huggy Wuggy ชุบฟูเราก็จะร่วง แล้วก็จะมีรหัสโค้ดลงมาชุบอ้าวผมไม่ร่วงอ่ะเอาร่วงแล้วอะไรคุณหยง
9861
กลับไปห้องหนึ่งเอาเก็บอันนี้ก่อนชึบกลับไปห้องหนึ่งฟุบยา
นี่ฉันขอทานอาหารบ้างดิ
ผมจะได้มา speedrun นี่คุณหยงคุณหยงไม่เห็น speedrun เลย
986นะ
61
61
ไปเก็บชึบ speedrun speedrun สุดๆยา speedrun โคตรเลยตอนนี้ยูฮูยา
แต่คลิปอาจจะสั้นโอเค
ไม่สั้นหรอกเพราะเราต้องหนีเจ้า Huggy Wuggy ด้วยนายลืมไปแล้วเหรอ เราก็จะเจอกับ
ตั้งฮักกี้วักกี้
ที่ยืนถือป้ายท็อปทออยู่
ที่แล้วเราก็จะอะไรนะ
เราก็จะต้องไปแปะไฟก็ดับแล้วก็ต้องเอากุญแจจากเจ้า Huggy Wuggy ตรงนั้น จึ๊บได้กุญแจมาแล้วแล้วก็ต้องไปห้อง power แล้วก็กดล็อกแล้วผมก็จะทำอันนี้เชื่อมไฟ
ไหนโพอยู่ไหนอะ
ฟึบ
อ๋อ
ชึบชึบเชื่อมไฟเชื่อมไฟ กับสีฟ้าสีฟ้าโอเค ต่อไปตรงนี้สีเหลือง ชึบ กับสีเหลือง ชึบ ชึบ โอเคต่อไปสีแดงสีเหลืองสีเขียวไม่สีแดง สีเขียวเชื่อมฟึบ แล้วก็ต้องมาตรงนี้ฟึบ โอเค
ฉันรออยู่ตรงเนี้ย
นายรอฉันเลยเพราะฉันแก้เสร็จแล้วนายต้องเข้าห้อง power มาด้วยนะ เพราะว่านายต้องแปะไง นี่ฉันแปะก่อนชึบ นายแปะเลย โอเคตอนนี้เราเล่นแบบ speedrun โคตรโคตรเร็วเลยใช่ไหมคุณหยง
ใช่ ไปต่อ
เราก็จะต้องไปเจอกับเจ้า Huggy Wuggy กันในห้องนี้ ชึบ พร้อมไหมคุณหยงเราจะเจอเจ้า Huggy Wuggy โผล่หน้ามา hello พวกเราห้ามตายเด็ดขาดยอ ยอไอ้เจ้า Huggy Wuggy มันปิดประตูอัดหน้า
อะไรก็ต้องเปิด
ชึบ แล้วเราก็เจอเจ้าเข้า Huggy Wuggy อยู่ข้างหน้า นี่ไงวิ่งผ่านหน้าไปแล้วมันเร็วมากเลย แล้วเราก็ต้องไปแค่ข้างบน เป็นไงทุกคนเล่นแบบ speedrun เร็วไหมทุกคน ฟึบ เก็บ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  ฟึบแล้วก็จะมีตรงนี้ ฟึบ ชึบโอเค speedrun speedrun สุดๆ speedrun สุดๆสีเขียว สีเขียว ชึบ ฟึบ แล้วก็สีแดง เฮ้ยเก็บไม่ได้สีแดงเฮ้ย ต้องอยู่ไกลๆสินะ ใช้มือหยิบโอเค มาเริ่มประตู ฟึบ speedrun ไป อยู่ แต่ว่าเราจะได้มือสีแดงมานะทุกคน มาเป็นไงทุกคนแบบ speedrun เร็วโคตรเลย ชึบชึบไปลงข้างล่างฟึบฟึบ ชึบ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  ตอนนี้กำลังขนส่งมือสีแดงมานะครับทุกคน ขยงลงมายังอ๋อมันลงมาแล้ว มาแล้วมือสีแดงมาแล้ว เย้ได้มือสีแดงแล้วทุกคน แต่เรายังหยิบไม่ได้ตอนนี้ หยิบได้ยัง หยิบได้แล้ว วิ่ง speed ไปเลยทุกคน
ฉันขอแปะ
โอเค
มาสีฟ้า อันนี้ก็
มือสีแดง
สีเอ้ยไม่ตรง สีแดงไป
ผมเตรียมไปแล้วนะ
ไป
ฟึบอย่าเชื่อมไฟตรงนี้ผมจัดการ มาชึบ ชึบ ชึบชึบ ฟึบ โอเคได้แล้วหนึ่ง ต่อไปอันที่สอง มา ชึบชึบ ชึบโอเคไปทางนี้ มาแล้วทุกคนแบบเราเร็วมากเลยเราถึงตรงที่เราจะเจอเจ้า Huggy Wuggy แล้วทุกคน ใช่ไหมคุณหยง
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปเราต้องระมัดระวังแล้วนะ เพราะตรงนี้ตรงที่ผมกับคุณหยงเคยตายมาก่อน ใช่ไหม
ใช่
มืดมากเลยนะระวังเลยนะทุกคน มาแล้ว ดึงมาก่อนคุณหยงอย่าเพิ่งนะคุณหยงอยู่หลังผมเลย คลิปที่แล้วผมประมาทเลยผมตายเลยทุกคนคลิปที่แล้ว ผมประมาท
เชื่อมเชื่อม
เชื่อม ชึบ ฟึบ เชื่อม ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สีแดงอันนี้สีแดงโอเค ต่อสีฟ้าก็ต้องเอาอันนี้มาชึบ ยังดึงไม่ได้ คุณหยงเราไป ฟึบ ฟึบ ชึบ โอเค อันสุดท้ายคือตรงที่ผมตายแล้วทุกคน โอ้ my god ยากมากเลย ฟึบ มาแล้ว ชึบ ฟึบ ฟึบ พวกเราไม่ตายคุณหยงกลับมา
อ้าว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
คุณหยงมาทำอะไรเนี่ย คุณหยงผมบอกแล้วไงว่าไม่ได้ทำอะไรแล้วคุณไปเชื่อมทำไมเนี่ย คุณหยงตายแล้วทุกคนคุณหยงประมาท ไม่ คุณหยงประมาทเหรอ
ใช่
สงสัยคงจะไม่มี EP 4แล้วนะ
มีสิ
โอ้โหนายพูดแบบนี้น่าจะให้ฉันตายเหรอเนี่ย รอบนี้ผมจะไม่หันไปดูเจ้า Huggy Wuggy นะ รอบนี้ผมจะไม่หันเด็ดขาด ไม่ผมลืม โอ้เจ้า Huggy Wuggy ก็โหดเกินวิ่งโคตรเร็วเลยคน ผมไปทางไม่ถูกเลย โอเคพัสดุกำลังขนส่งเรารอก่อน โอ้นี่ไงกระต่ายน้อยมาแล้วทุกคน ต่อไปได้เวลาช่วงที่ทุกคนรอคอย ได้เวลาแล้วสินะ Huggy Wuggy น่ะ วาง
Surprise, motherfucker.
Hello Huggy Wuggy อย่าวิ่ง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  วิ่ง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  ตอนนี้ยังไม่ต้องเท่าไหร่ครับทุกคน มา Huggy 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 Wuggy Huggy Huggy คืออะไรไม่รู้ ก็จะวิ่งมาดักหน้า แล้วก็ต้องเลี้ยว ขึ้นข้างบน วิ่งลงมา เลี้ยวตรงนี้ เลี้ยวตรงนี้ไม่ได้ เลี้ยวตรงนี้ เออ เลี้ยวตรงนี้ โอเค ตอนนี้ผมมาแบบ genius มาก ตรงนี้เลี้ยวไม่ได้ พุ่งไป โอ้มันมาติดๆเลย หมู โอ้โห เลี้ยวไม่ได้ เลี้ยวตรงนี้ พุ่งไปแล้ว พุ่งไปแล้ว ผมตกมาตรงไหนไม่รู้ มือสีฟ้า มือสีฟ้า มือสีฟ้าแล้วไงต่อ มืออันนี้เหรอ ฮักกี้มา คืออะไรทุกคน เอ้ย เดี๋ยวต้องอันนี้ด้วย อ๋อ ทางเปิด เฮ้ย ฟึบ ฮักกี้คงไม่ตามมาสินะ หรือว่าผมจะผ่านแล้วทุกคน คุณหยง ผมเหมือนจะผ่านแล้ว
โอ้ ดีใจด้วยแต่ฉันไม่ผ่านน่ะ
ไม่เป็นไร ถือว่าผมจะผ่านแล้วไม่มี part 3แล้วสินะ โอ้ เข้าไปแล้ว The End Like Game for Chapter 2 ชอบเกมนี้มากเลยครับผมลุ้นระทึกดีมาก โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับผม และอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนจะได้พลาดคลิปใหม่กันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์ให้คุณหยงด้วยนะ คุณหยงเขาพยายามมากเลย ไปแล้ว